มา 1 2 3อ๋อค้าง โอ้ยค้างละสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแล้วในรายการ King Time กับเกมรัด IP Server อะไรวะลืมชื่อ ใครเข้ามาทอเลยดูแป๊บ อ๋อ บอกเป็น <coughs> ก็ ผมปล้นบ้านได้บ้านใครไม่รู้อ่ะอยู่นอกแมป แถวทุ่งอ่ะ เนี่ยของที่ได้ ไม่มี เนี่ยยังเก็บไม่หมดเลยนะ โอเค ของเยอะกว่านี้ครับ ผมลืมอัดคลิปเก็บไปเกือบหมดแล้วแต่ลืมอัดคลิป ของก็แค่นี้ นี่โอ้โหนี่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมาเก็บไม้นะ
อ่าฮะ
เนตตี้ พี่เน็ต เน็ต ไอ้เหี้ยเงียบ แม่งเอ้ย โอเค เดี๋ยวไปดูของผมในบ้านแล้วกัน เนี่ยบ้านใครไม่รู้เนี่ย เนี่ย บ้านแบบนี้ สร้างแบบนี้บอกเลยว่าง่ายมาก เดี๋ยวของเก็บบ้านก่อน เสียซีโฟไป 1 6 3 6 6 ลูก 6 9 ลูกเสียซีโฟไป9 ลูก ได้ของก็โอเค คุ้มมาก แม่ เดี๋ยว ของเก็บบ้านก่อน นี่นะฮะ บ้านผมก็ของก็มีประมาณนี้ นี่นะ
อืม อ๋อ
ของก็มีประมาณนี้ไม่เยอะ นี่ฮะ ชื่อในเกมชื่อว่า เนี่ยขอบิวตี้
อ้าวพี่เนตี้ออกเซิร์ฟ
เอา เล่นไม่น่าหรอ เน็ต
อืม
หลุดเหรอหรืออะไร
หลุด
อ๋อ
เข้ามา10 20รอบเข้าไม่ได้ เพิ่งมาเข้าได้รอบเนี่ย
เดี๋ยวฟาร์มไม้ช่วยกันนะเดี๋ยวของเก็บก่อนแล้วไปฟาร์มไม้ช่วยกันเลย นี่นะ อ๋อ กระตุก นี่นะของที่ผมปล้นได้ล็อตแรกฮะ นี่ฮะ C4 ยังไม่เกี่ยวนะ C4 กับกระสุน9 มมยังไม่เกี่ยว เนี่ยที่ได้ก็ T250 กระสุน M4 ผมเอาไปแค่2กล่องนะกระสุน M4 อ่ะนอกนั้นก็ได้หมดเลย
อะไรมึงพูด
อัดคลิปอยู่แป๊บนึง
อ๋อ
นี่กล่องปล้นได้
ว่าไงว่าแพมเพิร์ด
<laughs> แผ่นเพิดเฮ้ยครับกล่องมาเพิ่มอีกกล่องหนึ่งดิ
จะเอากล่องอะไร
กล่องสามกล่องสาม ของเต็มวะ วางไว้ในห้องนี้นะ เนี่ยวางไว้มุมนะ เดี๋ยวค่อย
กูขอ MP5
เอาไปเลยไปเลยเลย ของที่ครับได้ก็ มีแค่นี้ โอเค แม่งไก่สร้างบ้านเด็กข้างในแม่งเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ยังไม่ใส่รหัสเลย เฮ้ยเดี๋ยวใส่หลังไมค์ดีกว่า ตอนนี้ขอนี่ก่อน คาบกล่องดิ
โต๊ะคราฟอยู่ไหนนะพี่
ตัวข้าวอ่ะ เออวะลืม ไอ้ยังมอไซค์มันขี่แถวนี้วะน่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเก็บของเล็กก่อน เดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านใหญ่ หลายคนอาจจะรู้ฮะว่าบ้านผมอยู่ไหน แต่น้อยคนไม่รู้
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่บอก
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่บอก
มึงนี่บินโชว์กูอีกแล้ว
โอ้ โอ้ยใจเย็นๆ เดี๋ยวค่อยโปรไปแจกของ
ไอ้น้องเวท
เดี๋ยวค่อยโปรไปแจกของ คือถ้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวผมแปะพีไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวค่อยแค่แต่อย่าลิ้นพันกัน แม่งลิ้นพูดมากแม่งลิ้นพันกันวะเป็นเชื่ออะไรไม่รู้
เออ
ใครก็มาเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะ ผม
ตื่นตื่นไหมตื่นไหม
แจกกิจกรรมอ่ะ ตื่นไหม <laughs> ผมจะแจกกิจผมจะทำแบบว่าแจก คาโก้ที่สมอ4ลูกต่อวัน วันนี้ก็แจกไปแล้วฮะ6ลูก
เฮ้ยเอาง่ายๆอ่ะใครอยู่แคนเราอ่ะแจกคาโก้วันละ2 ลูก
ง่ายๆฮะ ปนอยากปนก็ปนเลยฮะ บอกเลยว่า C4 ไม่ต่ำกว่าครึ่งตัวจะปนเข้าห้องของผมได้ ถ้าผมสร้างเสร็จนะ ยังสร้างไม่เสร็จนี่ 4ลูกมึงก็เข้าถึงแล้วห้องกู
ใช่
<laughs> เอ้ยไม่ใช่4ลูกดิ6ลูกดิ 6ลูก
ไม่แต่ประเด็นคือมันจะหาเจอหรือเปล่าไอ้เหี้ยขนาดกูอยู่กับมึงมาตั้งนานไอ้เหี้ยกูยังหาห้องของมึงไม่เจอเลย
ขนาดบ้านตัวเองยังลืมอ่ะ
เนี่ยขนาดบ้านกูยังลืมเลยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
คือผมไม่เล่นโปรนะ แต่ว่าผมใช้โปรแกรมช่วยเล่นเฉย แต่กิจกรรมจากคาโก้อะ
เออใช่
อ๋อ
ไอเพียเพิร์ดทำไมตามทำไม
นะ ไปกัน ถ้าใครอยากได้โปรก็
เอาโปรครับ
ไม่ต้องติดต่อมานะ ขี้เกียจให้ นั่นไงสัตว์กูค้างเลยเฮ้ยเอ้ย อ่ะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงนี้แล้วกัน ขอเวลา ออกเซิร์ฟแป๊บนึง
ของพี่ พี่เอาคาโก้อะไรมาพี่แจกครับ
อ๋อ ก็ไปฟาร์มพวกหมีพวกอะไรมาได้ไง เมื่อคืนนี้ได้มา30ลูกอะเต็มตัว ก็ ปลาอยู่บ้านไปครึ่งตัว ก็มา
ครับได้ไหมวะ
คาโก้ครับไม่ได้ อ่ะสำหรับคลิป
เดี๋ยวตอนเช้าปลาคาโก้กันดึกๆดีกว่า
เฮ้ย เที่ยงคืนไหมล่ะ
เออเที่ยงคืนน้อยจะไม่ต้อง
รอ เหลือ3คนก่อน รอเหลือ3คนก่อน เดี๋ยวจะไปโปรฟาร์มคาโก้ ฟาร์มเงินแล้วมาปาคาโก้กัน
ใช่
เฮ้ยพี่ออกไม่ได้วะ
อ่ะ บอกลาคุณผู้ชมหน่อยเร็ว ไอ้เหี้ยงงงงไอ้สัตว์งง
พี่หรือผม
บอก เฮ้ย ทุกคนในท้องอะบอกเลย
บอกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีพี่อะไรอะ
ย้าย
บายดิบายดิบายบายครับคุณผู้ชมครับ
เหี้ยเลย บายจ้าปุกปุย
บายครับ
บาย